วงในเผยอีกมุม พระเอกด่านักข่าวเล่าประสบการณ์ตรงจากคนที่เคยร่วมงาน จากประเด็นร้อนเมื่อบ๊ะจ่างทีวีพูและหมิวทีวีพูได้ออกมาไลฟ์สดผ่านเพจ Facebook ของทีวีพูเล่าถึงเรื่องที่ไปสัมภาษณ์พระเอกรายหนึ่งในงานอีเวนต์ถึงความสัมพันธ์ของพระเอกหนุ่มกับหญิงสาวคนหนึ่งที่มีรูปหลุดที่กำลังโด่งดังในขณะนี้ หลังการสัมภาษณ์ของเธอกำลังจะกลับ และบังเอิญเจอพระเอกอีกครั้งที่ลานจอดรถ จึงได้เข้าไปทักทายและขอถ่ายรูปด้วย เนื่องจากตนเองก็เป็นแฟนคลับของพระเอกดังมานาน แต่ทว่ากลับเจอพระเอกด่านักข่าวว่าถามเฮียนะ ซึ่งทำเอาหมิวทีวีพูปล่อยโฮกลางไลฟ์สด บอกว่ารู้สึกผิดหวัง เนื่องจากเคยปลื้มพระเอกดัง ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวกลายเป็นกระแสข่าว ที่ชาวเน็ตมากมายต่างให้ความสนใจ และวิพากษ์วิจารณ์กับกรณีที่เกิดขึ้น ล่าสุดได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งอ้างว่า เธอเป็นนักข่าวบันเทิงเช่นกัน ได้เล่าประสบการณ์ตรงที่เคยได้สัมภาษณ์พระเอกคนดังแบบตัวต่อตัว โดยระบุว่าปกติพระเอกคนนี้ให้เกียรตินักข่าวมากนะ ถ้าไม่ลุกล้ำความเป็นส่วนตัวแบบสุดๆ ก็คงไม่ด่า นี่ตอบในฐานะที่เคยนั่งสัมภาษณ์พูดคุยกับพระเอกคนนี้มาเป็นชั่วโมง เฮียให้เกียรติและสุภาพมาก ตอบคำถามไม่มีปฏิเสธ ช่วงนั้นเฮียบอกว่าถามเรื่องความรักก็ได้นะ ตอนนั้นเฮียเปิดตัวคบกับจุดๆๆแล้ว แต่นิสัยเราเน้นเรื่องชีวิตและการงานมากกว่า เลยไม่ได้เน้นประเด็นนี้ เรายังสงสัยว่าไปทำท่าไหน เขาถึงได้ด่าว่าเฮีย ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ